วันนี้จะมาทำน้ำหมักจากผลไม้แล้วก็เศษผักที่เหลือในครัวเรือนครับ พวกผลไม้ที่มันสุกงอมแล้วครับ พวกกล้วยมะละกอแตงโมแตงไทยได้หมดครับที่เป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานพวกนี้ครับสับปะรดก็ดีครับมันจะช่วยการย่อยสลายครับผมลดปริมาณขยะครับผมเป็น zero waste ครับช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมครับอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ผมได้มาครับมาหั่นครับผมยิ่งเล็กยิ่งดีครับนี่จะเป็นกากน้ำตาลครับผมเราจะเทเข้าไปในผลไม้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
และกากน้ำตาลที่เราใส่ลงไปจะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ครับ
วันนี้มีผู้ช่วยครับ <laughs> ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผมหาภาชนะผมที่มีฝาปิดนะครับเอามาใส่ผลไม้ตรงนี้ครับ
และประโยชน์ของน้ำหมักผลไม้ครับผมช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์และช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช
โอเคครับก็จะเติมน้ำไปครับผมแค่พอท่วมผลไม้ครับแล้วเราก็จะใส่นมเปรี้ยวครับผมยี่ห้ออะไรก็ได้ครับไม่ต้องใส่หมดขวดครับผมอันนี้ผมหาซื้อขวดเล็กไม่ได้ครับ หัวเชื้อของ EM ครับที่เราหมักของเก่าไว้ครับเป็นการขยายครับผมก็เทลงไปครับ1แก้วครับผม
สูตรนี้เราจะหมัก 7-15 วันครับก็จะสามารถเอาน้ำหมักมาใช้ได้ และอย่าลืมเปิดฝาทุก 3 วันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป